สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทิพย์คนเดิมครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะมีแนวทางเม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวเจ้ฟองเบียร์นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นชุดปลอมนะครับสำหรับออกมาในต้นงวดแบบนี้ แล้วก็ แนวทางนะครับไปชนกับทางแม่น้ำหนึ่งเต็มๆเหมือนกันนะครับสำหรับชุดนี้ และยังมีแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ปู่ไชยวานแล้วก็ ปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับก็ให้แนวทางตัวเลขมานะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอแอดมินขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับก็มาเริ่มกันที่แนวทางของปู่ไชยวานนะครับ ปู่ไชยวาน เลขขึ้นกระดานนะครับ เคยให้ตรงให้แม่นนะครับมาแล้วหลายงวดเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับแต่ว่าเข้าบ่อย อยู่เหมือนกันนะครับ มาดูงวด ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ปู่ไชยวานนะครับขึ้นกระดานให้ที่ บนนะครับวิ่งสี่ จัดชุดมาที่ศูนย์สี่ เก้าสี่ ห้าเก้าสี่เป็นชุดสามตัวนะครับ ส่วนล่างนะครับล่าง ก็วิ่งสี่กับห้านะครับจัดชุดไว้แล้วเหมือนกันนะครับที่ ศูนย์สี่ หนึ่งห้าและแปดห้านะครับ อันนี้นะครับเป็นเลขวิ่งบนนะครับบนวิ่งสี่นะครับสำหรับงวดนี้ เป็นแนวทางที่ขึ้นกระดานนะครับของปู่ไชยวานนะครับ วิ่งบนสี่นะครับเม็ดเดียว ใครชอบก็ลองตามดูนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่ หลวงปู่นะครับให้มาเป็นแนวทางนะครับสำหรับชุดบน ก็จะเป็นศูนย์สี่ เก้าสี่ ห้าเก้าสี่นะครับสำหรับงวดนี้ ศูนย์สี่ เก้าสี่ ห้าเก้าสี่ ก็ตัวเลขไม่ไม่เยอะนะครับลองดูแล้วกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ห้าสี่สี่เก้านะครับก็มีถ้าตัดอีกทีหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นห้าเก้า นะครับห้าเก้าห้าสี่นะครับถ้าตัดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้านอกจากที่หลวงปู่ตัดให้มาแล้วนะครับก็จะมีห้าสี่กับห้าเก้าเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ส่วนล่างนะครับก็ ก็ยังให้สี่นะก็ถือว่า ปู่หลวงปู่ให้เน้นสี่นะครับบนล่างเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่า วิ่งสี่กับห้า เป็นชุดที่ เด่นล่างในงวดนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นชุดเต็มนะครับที่ หลวงปู่เขียนให้นะครับขึ้นกระดานให้นะครับ ก็จะเห็นเป็น ศูนย์สี่นะครับหนึ่งห้าแปดห้า ก็เรียกได้ว่าหนึ่งห้าเนี่ย ก็เป็นตัวเดิมนะครับของงวด ไม่ใช่ตัวเดิมนะครับหมายถึงว่าเพิ่งจะออกไปในงวดที่ผ่านมาสำหรับเลขล่างนะครับหนึ่งห้า ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะออกตัวเดิมสองงวดก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างแปดห้าห้าแปดนี่ก็ออกมาแล้ว ในช่วงปีหกสี่หกห้านี้สองงวดติดเลยนะครับ ไม่ใช่ครับหกหนึ่งหกสองนะครับ มาดูกันที่เลขชุดสามตัวนะครับของแอดดุยพรันนะครับก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับซึ่งในช่วงต้นงวดนะครับปล่อยชุดสองตัวออกมา ล่าสุดเลยแอดดุยพรันก็ปล่อยชุดสามตัวบนออกมานะครับก็จะมีที่แนวทาง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่งนะครับถ้าเราสังเกตดีๆก็จะเห็นได้ว่าเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งนะครับ ในชุดสองตัวหลังนะครับ มีแค่ตัวหน้าเท่านั้นนะครับที่เปลี่ยนก็คือเป็นศูนย์เป็นสามเป็นแปดนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เอาละครับมาถึงเลขดังอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับนั่นก็คือปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ปล่อยตัวเลขนะครับชุดดับบนดับล่าง แล้วก็มีเลขน้องแมวนะครับแล้วก็เลขชุดบนวิ่งหกนะครับ ชุดล่างวิ่งสองนะครับอันนี้คือเป็นชุดเด่นชุดเน้นนะครับ ก็มาดูกันนะครับใบแรกนะครับก็จะเป็นชุดบนวิ่งหก จัดชุดมาที่หกศูนย์ หกหก หกเก้านะครับ ชุดล่างวิ่งสองนะครับจัดชุดมาที่สองศูนย์ สองเก้า เก้าสองนะครับ ส่วนเลขน้องแมวนะครับก็จะเป็น เจ็ดห้าศูนย์นะครับ ไปดูกันที่เลขดับบนดับล่างนะครับ ดับบนดับล่างของ ปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ อันนี้ให้ดูชัดๆของเอ่อชุดเต็มก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเร็วไปก็จะไม่ตามไม่ทันนะครับ เพราะมี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับบอกว่าแอดมินพูดเร็วไปนะครับตามไม่ทันนะครับแอดมินก็จะให้ดู ช้าๆชัดๆนะครับ อันนี้ก็ชุดวิ่งวิ่งบนนะครับหก หกศูนย์ หกหก หกเก้านะครับวิ่งล่างก็สองนะครับสองศูนย์ สองเก้า เก้าสอง ส่วนเลขอ่า ส่วนเลขของ น้องแมวก็จะเป็นเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เจ็ดห้าศูนย์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับเป็นตัวเลขที่ ถ้าดูแล้วเนี่ยก็จะตรงกับหลายๆเรื่องราวนะครับหลายๆเรื่องราวหลายๆสำนักด้วยนะครับ แล้วก็ตรงกับเลขมงคลของรัชกาลที่ห้าด้วยเออรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับขออภัย อันนี้ชุดดับบนดับล่างนะครับดูกันชัดๆนะครับ ดับบนดับล่างก็จะมีชุดที่ ปู่ หลวงปู่ให้มาก็คือหก เจ็ด เจ็ด หก แปด ห้า ห้า แปด เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็ ปู่ห้าเจ็ดแปดบอกดับนะครับสำหรับแปดห้าห้าแปดนะครับส่วนปู่ชัยวานขึ้นกระดานให้สำหรับเลขล่างนะครับแปดห้าห้าแปดนะครับ แล้วก็เก้าสี่กับสี่เก้าเนี่ยนะครับ ปู่ชัยวานขึ้นกระดานเป็นชุดบนนะครับแต่ว่าปู่ห้าเจ็ดแปดบอกเป็นเลขดับนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่ แนวทางตัวเลขดังนะครับนั่นก็คือลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ลือลั่นสนั่นเมืองก็จะเห็นได้ว่างวดที่ผ่านมาเข้าตรงที่ชุดสามตัวนะครับ เข้าศูนย์หกตรงๆนะครับงวดนี้นะครับชุดหกตัวมีหลุดออกมาสองใบนะครับใบแรกก็คือสี่ สอง สี่ สาม สี่ หก ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ส่วนใบที่สองนะครับหก สาม หก ห้า หก แปด เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปดนะครับ ซึ่งหลายๆสำนักก็บอกว่าได้หลาย ช่องทางก็บอกว่าใบ ที่เป็นหกแปดนะครับเป็นใบจริงนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวงวดที่แล้วตัดเข้าตรงๆที่ศูนย์หกนะครับ ตัดเข้าตรงๆที่ศูนย์หกงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ตัดให้แล้วที่เก้าศูนย์ เจ็ดสองแล้วก็เก้าสองนะครับ ก็มีออกมาใบเดียวนะครับก็ไม่น่าที่จะต้อง วิเคราะห์นะครับว่าใบไหนจริงใบไหนปลอมนะครับ เอาละครับมาถึงแนวทางเม็ดเดียวเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ซึ่งก็เชื่อว่า เป็นของปลอมนะครับเพราะว่าออกมาต้นงวดแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลอมนะครับแต่ว่าถ้าปลอมแล้วเข้านะครับก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีหลายๆงวดนะครับที่ใบปลอมเข้าใบจริงไม่เข้านะครับ งวดนี้ใบปลอมให้มาที่เด่นห้านะครับ จัดชุดมาที่ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดเม็ดเดียวห้าสาม เก้าห้าสามนะครับ ก็ถ้าเราดูดีๆแล้วก็ชุดเดียวกันเลยนะครับกับทางแม่น้ำหนึ่งนะครับ แม่น้ำหนึ่งก็จะให้ วิ่งรูดสามกับห้าฟันสามนะครับเน้นห้าสาม ห้าเก้า สามเก้า สามสอง เก้าสองแล้วก็สามห้าเก้านะครับ ของเจ๊ฟองเบียร์เก้าห้าสามของแม่น้ำหนึ่งสามห้าเก้านะครับ ก็ตรงกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็มีชุดห้าสามที่ตรงกันนะครับ ห้าสามสามห้า นะครับที่ตรงกันนะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสุดท้ายนี้แอดมินก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ